หลังจากนี้ก็มาฝึกแกะเพลงใช่ไหมเพลง
อืม
สมัยก่อนพอมีฟังแผ่นเสียงอ่ะเราก็จะฟังกันอยู่แบบเพลงนั้นอ่ะชอบเพลงไหนเราก็ฟังเพลงนั้นไปเรื่อย
<laughs> มีอยู่เพลงเดียวหรือเปล่า
ๆไม่มันมีหลายเพลง
อ่ะโอเค
ก็จะฟังเพลงนั้นไปเรื่อยๆฟังไปก็ร้องไปร้องให้แบบว่าทุกอย่างมันขึ้นใจมันก็จะจำได้อยู่แบบเพลงที่เราชอบ
อืม
อืม
เอ้า ทำไมเงียบอะแม่
นั่นน่ะดิ
เออ
กำลังดูว่าเล่าอะไรต่อแบบอยากรู้เรื่องอะไร
อ่ะ อยากรู้เรื่องเอางี้ตอนแม่วัยรุ่นเนี่ยแม่เคยเล่นโฆษณาเคยอ่ะโฆษณาสินค้าเกี่ยวกับอะไร
อ๋อลูกชิ้นไก่ซีพีตอนนั้นมั้ง
ไก่
อ่ะเรื่องจริง
เอาไปเอาแค่คำว่าลูกชิ้นไก่วางสินค้าไม่ต้องชื่อ
เอาลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นไก่
อ่ะ ตอนนั้นมีไก่กี่ตัว
ตอนนั้นไม่มีไก่เขาแบบว่าเป็นลูกชิ้น
อ้าวนี่โกหกผู้บริโภค โกหกผู้บริโภค
ไม่ก็ไม่ได้เอาตัวไก่มาโฆษณาเขาทำเป็นทุกอย่างสำเร็จรูปแล้ว
อ้าวแล้วมันลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นไก่
<laughs> นั่นนะแม่โกหกผู้บริโภค
เออ
เออ
สมัยก่อนไม่ต้องทำอะไรเยอะ
เนี่ยคนบอกไม่งั้นมันก็เป็นแป้งล้วนๆนี่แม่
มีไก่โอเคโอเคมีไก่มีไก่ผสมลงไป
เออ มีไก่ด้วยไงต่อ
อืม ก็ไปนั่งแบบอ่ะ
เขาถามมีน้ำจิ้มไหม
มี
อืม
สมัยก่อนเขาต้องขายเขาก็ต้องขายพวกน้ำจิ้มไปด้วย
เออใช่ดิ
อืม
ไม่มีน้ำจิ้มก็ไม่อร่อยดิกินไก่เพียวๆ
อืม
อืม
กินลูกชิ้นไก่แล้วก็ต้มน้ำซุปใส่ลงไปแล้วก็
อืม เออ ใครขำแม่ตกนรกแม่งขำกันทั้งแถบเลยโอ้โหตกนรกไม่กลัวตกนรกกันเลยเออ ต่อแม่
ก็นั่นแหละ ชิ้นสองชิ้น
อืม
ที่โฆษณา
ถือไป ลูกชิ้นเท่าไหร่
ลูกชิ้นก็ลูกกลมๆไง
นั่นเอาไปสองชิ้น
อืม
โอ้ยเหนื่อยอ่ะหลังจากโฆษณาลูกชิ้นไก่ที่ไม่มีไก่ละ มีโฆษณาอะไรอีก
อืม ไม่มีไม่มี
อืม
มาช่วยทำพ่อของชาลีอ่ะ
อืม
ทำงานแบบกองถ่ายหนังนั่นแหละ
อ่า
ไปช่วยเขาทำ
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปทำโฆษณาไปทำอะไรอีก
อืม
อืม
อ้าวอ๋อคืออ่ะอันนี้ก็ใกล้ใกล้มาถึงตัวลูกแล้วคือแม่เนี่ยไป อยู่กอง
อืม
ช่วยพ่อ อะไรนะ
ไปช่วยพ่อทำฝ่ายฉากอะไรประมาณเนี้ย
อืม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 
ก็วิ่งแบบทาสีมั่งอะไรมั่งสมัยก่อนฉากทำฉากหนังสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ก็ต้องวิ่งไป ร้าน
แล้วเราเดินไม่ได้เหรอะแม่
ไม่ได้ถ้าเดินอะงานไม่ทัน
อืม โอเคเราเลยต้องวิ่งวิ่งไปซื้อของแล้วไงต่อ
มันต้องวิ่ง วิ่งไปซื้อของแล้วก็ไปช่วยฝึกทำตัวหนังสือทำอะไรประมาณเนี้ย
อืมก็คือเหมือนทำฉากนั่นแหละ
นั่นแหละก็คือทำฉาก
อืมซึ่งตอนนี้ก็เป็นหน้าที่พี่แซม
อืม
พี่แซมกินอะไรอ่ะ
เอเวบอกอร่อย
เออต่อ อ่ะแม่อ่ะก็พอแม่เนี่ยเลยทำให้ได้อยู่ใน
อยู่ในกองถ่ายนั่นแหละ
กองถ่าย
เออ
พอได้อยู่ในกองถ่ายเนี่ยสิ่งที่ลูกได้รับมาคือ
เหมือนกับลูกอยู่ในท้องก็ซึมซับงานกองถ่ายไปด้วย
ลูกช่วยแบกของแต่ในท้อง
นั่นแหละ
ช่วยเข้าไปตัดป้าย
นั่นแหละ
ช่วยวิ่งไปซื้ออุปกรณ์
นั่นน่ะ
ต่อ
ก็เลยซึมซับทุกอย่าง
<laughs> ไม่เป็นไรเหรอ
ก็เลยซึมซับทุกอย่าง
ต่อ
อืม
อ่ะ ยังไงขอมีเรื่องอะไรที่มีสาระอีกบ้างที่แบบว่าแม่ ชอบปกติแม่ทำอะไรบ้างสบู่แล้วอะไรอีก
สบู่แชมพู
แชมพูทำยังไง
แชมพูทำยังไงใช่ไหม
แชมพูนี่ส่วนผสมหลายอย่างมันต้องจริงจังหน่อยในการอธิบายอ่ะ
ในการอธิบาย
ขอร้องอ่ะ
อ่ะหนึ่งแชมพูเราต้องดูสมุนไพร
แม่อย่าเต้น
บางคนก็ <laughs> บางคนก็ไม่
แม่
ใช้สมุนไพรแต่เราก็ต้องดูด้วยนะ
แม่
ว่า
อย่าเต้น
แพ้บางคนแพ้สมุนไพรไหมถ้าแพ้สมุนไพรเราก็จะไม่แนะนำให้ใช้
แม่อย่าเต้นพอแม่เต้นอ่ะแล้วถ้าแม่ถือส่วนผสมอยู่เงี้ยแล้วมือแม่เป็นแบบเนี้ย
อืม ก็เป็นแชมพูสูตรใหม่ไง
เออ แม่อย่าเต้นแม่ แม่อย่ายิ้มด้วยอย่าหัวเราะแม่คุยจริงจังหน่อยบอกสุดบอกสุดแชมพูก็บอกสุดจริงๆนี่แม่
ก็
อ่ะ
มีทั้งทำหัวแชมพูเอง
อืม
หรือว่าซื้อหัวแชมพูแบบสำเร็จรูปแต่ต้องซื้อแบบว่า
อ่า
ราคาแบบสูงขึ้นมานิดนึง
อ่า
ที่สำหรับแบบว่าเด็กใช้ได้แล้วก็ไม่แสบตา
เออ
อืม
แม่แต่งเป็นตัวอะไรเนี่ย
อันนี้สีเขียว
แต่งกวาใส่ถุงเท้าอ่ะแม่
เออ
แล้วตอนแม่คนแชมพูแม่ก็แดนท่านี้ไปด้วย
นี่แหละนี่แหละ
ว่าแล้วทำไมแม่ออกมาใช้ไม่ได้สักอันเลย <laughs> อ่ะต่อแม่ขอหมดจริงจังหน่อยแชมพูอ่ะแล้วเราจะทำแชมพูที่ดีเนี่ยต้องยังไง
ทำแชมพูที่ดีต้องเลือกสมุนไพรที่ถูกกับหนังเขาเรียกว่าเส้นผมของเราใช่ไหมบางคนผมบาง
อืม
ก็ต้องใช้พวกมะกรูดหรือบอระเพ็ด
อืม อืม
เพื่อที่จะให้ผมหนาแล้วก็ดอกอัญชัน
อ่า
แต่ถ้าใครแบบว่ามีรังแคเยอะ
อ่า
ว่าเป็นแบบมันเป็นรังแคเป็นขุยเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สงสารแม่ดูหน่อยดูเหนื่อยเออ
อืม
โอเค
เอา
เออเกือบตกอ่ะดูเหนื่อยอันนี้เราจะทำให้แม่พูดได้ดูน่าเชื่อถือขึ้น
อืม เออเราก็แบบว่าใช้ลูกมะ <laughs> ใช้ลูกมะกรูดต้ม
พวกมึงขำแม่กูเหรอ ดูถูกมากเลยนะแม่เล่าต่อ
ใช้ลูกมะกรูดต้ม
แม่เจ๋งจริงอย่าทำให้คนขำดิคุยแบบจริงจัง
อืม คุยแบบจริงจังจริงจังจริง
เออ คนจะได้ไม่ขำแม่ อ่ะแม่ แล้วเราต้องแบบอย่าให้คนดูถูกเราได้
เอาเราก็ใช้สมุนไพรที่แบบว่าบำรุงเส้นผมบำรุงหนังศีรษะใช่ไหม
เออ
เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนอ่ะผมไม่ร่วง แล้วก็ไม่เป็นรังแค
แม่ แม่ ไอ
อันนี้ยังให้ทำอะไรขายอายแชโดว์เหรอ
แม่ ทำไมแม่เป็นแบบนี้ อ่ะแม่คุยต่อแม่อย่าท้ออย่าท้อ
อืม
อ่ะ
อ่ะก็เนี่ยแหละความต้องการก็คือให้คนหายจากเป็นรังแค
อ่ะ
แล้วก็ หายผมร่วง
โอเค
อืมอันเนี้ยที่จุดประสงค์ที่อยากทำ
แล้วพอใช้แล้วหายไหม
หาย อืม
ต่อนี่เหมือนแว่นขยายตอนเด็กๆทำไมแม่ต้องใช้ แว่นขยายในการดูดวง แม่มองกล้องมองกล้อง
คือ
มองกล้องแม่
แว่นขยายในการดูดวง
แม่ต้องมองกล้องก่อนเพื่อนๆไม่เห็น
เพราะว่า
อ่า
เส้นลายมือทุกคนน่ะ
อ่า
มันบาง
อ่า
บางคนก็เส้นลายมือหนา บางคนก็จะแบบละเอียด
อืม อ่ะแม่มองกล้องก่อนมองกล้องก่อน
เราก็ต้องใช้แว่
แม่อย่าใกล้เกินแม่เออ
น เราก็ต้องใช้อะไรนะแว่นขยายอ่ะดู
อ่า ดู
ดูเพื่อที่จะบอกว่าเอ้ยบอกเขาถูกนะช่วงนี้เธอจะมี
อ่า
แฟน
อ่า
ช่วงนี้เธอจะแต่งงาน
เรียกว่าดูลายมือแล้วกัน
เออนั่นแหละ
อืม แล้วก็มีใบไม้ด้วยใบไม้ที่ตอนเด็กๆนักเห็นเวลาแม่บอกว่าให้อธิษฐานอะไรนะ
อืมตั้งจิตดีๆอธิษฐาน
แล้วคือตอนเด็กๆแม่ชอบไปทะเลปะ
ชอบ เออไปทะเลจะเล่าให้ฟังเลย
อ๋อ อืม
สมัยหกสิบ
อ่ะถึงทะเลแล้ว
สมัย60 ปี
อ่ะเข้ามาใกล้หน่อย
เออ
อืม อ่ะไหนๆอยากไปทะเลแล้วก็คุยมันในทะเลเนี่ยแม่เออ
อืม
อ่ะ
นั่นแหละจะเล่าให้ฟัง
อ่ะมีปลาทะเลมาฟังอีกตัวหนึ่ง
60 ปีที่แล้วอ่ะ
อ่ะ
แม่จำความได้
แม่ตอน60 ปีแล้วแม่อายุอะไหร
2 ขวบ
2 ขวบจำความได้อ่ะต่อ
ได้เลยได้เลย
เออ
จำได้ว่าคุณตาของเขาอ่ะที่อยู่อเมริกา
อ่ะ
เขาจะขับรถคันใหญ่ๆเลยนะ
เออเอาแม่เขาไม่ขับรถคันเล็กๆกับแม่
สมัยก่อนถนนไม่มีรถ
เอ้า แล้วขับคันใหญ่ได้ไงอะแม่
อ้าวก็ รถน่ะมันคือมีแต่ว่าน้อยมาก
เออ
นับคันกันได้เลยว่า
อ่ะแล้วนับไปแล้วได้กี่คัน
บางทีนานๆยืนเป็นชั่วโมงมาคันหนึ่ง
แม่ว่ายน้ำดิ เออเอาดิแซงดิแซงลูกดิแม่แซงลูกดิ แซงดิก็มาข้างหน้าแซงลูกดิแม่ก็ไม่ ต่อเอาเราคุยกันต่อแม่ไปอเมริกาล่าสุดไปหาคุณพ่อของคุณแม่เมื่อไหร่
เมื่อปี65เดือน กันยายน
แม่เล่าแบบว่าย้อนไปกี่ปีได้ไหมปี65ลูกคำนวณไม่ถูก
เออประมาณปีครึ่งปีครึ่ง
คือปีครึ่งแล้วไปเที่ยวที่อเมริกาแล้วได้ไปทำอะไรบ้าง
ใช่ ตอนแรกไปหาคุณตา
อืมใช่เราคุยกันอยู่แล้วแม่ไปหาพ่อของแม่ไปต่อ
เออไปหาคุณตาใช่ไหมเพราะว่าคุณตาอายุ8ถ้าจำปีนี้86แล้ว
อืมไงต่อแม่
เขาใน
แต่ว่า86ที่นู่นอ่ะยังแข็งแรงกันมากเลยนะแม่
โอ้ยคนที่นู่น86
อืม
แล้วก็เข้าอยู่กันถึง99
99อะไรนะแม่9อ๋อโอเค
99อายุ 99
เออ
ตอนไปแม่ยังว่าโห60นี่ฉันแบบแก่มากเลยนะฉันต้องไปขึ้นเครื่องบินฉันจะ
พอไปเจอคนที่นู่นที่อายุเยอะกว่าแต่เขากลับดูแข็งแรง
ไป ใช่พออายุ 70กว่าปั๊บ
มาก
เขาแต่งตัวแบบทะมัดทะแมงมากเลยแล้วเขาก็บอกว่าเธอ
เออ
ชีวิตเธอจะต้องแข็งแรงนะถ้าเธอไม่แข็งแรงเธออยู่ไม่ได้
อ่า อ่า
เธอต้องอยู่ให้เป็น
อ่า
แล้วก็บอกว่าเธอต้องขับรถ
แม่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 เอาเดี๋ยวเอาไว้ต่อเรื่องอเมริกาไว้ต่อวันนี้แบตแน็กเหลือ1%แล้วแม่มีอะไรอยากคุยกับเพื่อนบ้าง
อืม โอเคโอเค เออวันไหนเรามาคุยเรื่องไปเที่ยวอเมริกา
อ่าแล้วอะไรอีก
ตั้งแต่ ทำพาสปอร์ตทำขอวีซ่าว่าได้ไม่ได้
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ตอนไปสนามบินสุวรรณภูมิ